Hayden is B.
เธอนอนกอดเขาอุ่นดีใช่ไหมเธอรักกับเขาโอเคใช่ไหมเธอเขาไม่รัก กลับมาได้ไหมขอโทษที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ ผมคงไม่เป็นไรยังคงหายใจ ผมแค่อยากจะขอกอดเธออีกสักครั้งหรือที่ขอมันมากไปก็รู้ว่าเธอนั้นต้องไป เธอก็เป็นดอกไม้ที่บานสะพรั่งแต่กลับเป็นผมที่ดันมือลั่นจนทำใจเธอบาดเจ็บเลือกครั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ใจเธอมั่นแต่ตอนนี้ก็พังเพราะใจที่กั้นความสัมพันธ์ของเรามันอยู่บนเส้นได้ที่กำลังจะโดนตัดขาดทุกๆสิ่งทุกอย่างมันกับโดนจากเธอนอนกอดเขาอุ่นดีใช่ไหมเธอรักกับเขาโอเคใช่ไหมถ้าเขาไม่รัก กลับมาได้ไหมขอโทษที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ ผมคงไม่เป็นไรยังคงหายใจ ผมแค่อยากจะขอกอดเธออีกสักครั้งหรือที่ขอมันมากไปก็รู้ว่าเธอนั้นต้องไป จริงๆเป็นเขาที่ควรจะต้องไปและควรเป็นเขาที่ควรจะร้อนใจแต่กลับเป็นเธอที่เลือกจะทิ้งไปและกลับเป็นผมที่ต้องร้อนใจบอกตัวเองอยู่เสมอไม่มีเธอมันไม่ตายแค่ขาดเธอไปเสียอย่างผมไม่สิ้นลายและเป็นฉันได้ไหมที่จำเธอไม่ได้ใช่การลืมเธอมันไม่ง่ายที่เธอบอกไม่พร้อมหรือเพราะฉันไม่ใช่ส่วนความฝันที่เธอบอกฉันนั้นทำไม่ได้ หรือเพราะฉันไม่ใช่ ฮะ หรือเพราะฉันไม่ใช่เหรอ เธอนอนกอดเขาอุ่นดีใช่ไหมเธอรักกับเขาโอเคใช่ไหมถ้าเขาไม่รัก กลับมาได้ไหมขอโทษที่ทำให้เธอนั้นเสียใจ ผมคงไม่เป็นไรยังคงหายใจ ผมแค่อยากจะขอกอดเธออีกสักครั้งหรือที่ขอมันมากไปก็รู้ว่าเธอนั้นต้องไป